ไปถึงเที่ยงอ่ะยังไม่ทันจะได้นั่งโต๊ะเลย ยังไม่ทันจะได้ตักอาหารเลยเดินมาตักอาหารจานแรกก็เจอชีเลย ชื่อเล่น ชื่อเล่น ปอปาชื่อจริงออ่าง ชีหันมาขอโทษพี่แหละ หันมามองหน้าพี่ประชันกันห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง sorry ภาษาอังกฤษ ในใจก็คิดอีกเอ๊ะเป็นดาราหรือเปล่านะ ใจยังคิดไม่ทันจะจบเลย ชีค้อนหันขวับ แล้วเราก็หันออกเหมือนกัน เราก็หันออกเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่คิดอะไร แต่ในใจเราก็คิดจะไปทักชีไม่ทักดีกว่า ชีด่าพี่เลยนะ no manner แล้วขี้ทีเราแก่แล้วปล่อยให้เขาด่าข้างเดียวคงไม่ได้แน่ พี่ก็เลยตอบเข้าไปว่า Why you say other people no manner? You think other people don't understand what you say? พี่ตอบไปอย่างนี้ มันก็เลยพูดใหม่ ไม่มีมารยาทเป็นภาษาไทย
ดราม่าเดือดแฉดาราสาวไร้มารยาททำอาหารกระเด็นแต่กลับโวยวายล่าสุดผู้จัดการออกมารับเป็นแป้งอรจิราจริงขอเวลา 2 วันจะออกมาชี้แจงค่ะเรียกว่ากลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวหลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่ตนเองได้ไปรับประทานอาหารที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเจอดาราสาวพูดคุยเล่นกันระหว่างตักอาหารแล้วอาหารก็กระเด็นหล่นโดนเสื้อสูทของตนเองลากถึงกางเกงซึ่งใส่ชุดสีขาวอยู่โดยเจ้าของคลิปเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ว่าไปทานข้าวอาหารในโรงแรมระดับมิชลินสตาร์นั่นแหละเจอดาราผู้หญิงคนนึงเขามากับครอบครัวกับแฟนเขาตอนเขาตักอาหารเขาคุยเล่นเราก็คิดในใจว่าจะกระเด็นหล่นมาที่เราไหมนะและแล้วก็หล่นมาจริงๆด้วยมาโดนเสื้อลากมาเลยตั้งแต่ตรงหน้าอกลากมาชายเสื้อและก็โดนกางเกงพี่ไปถึงตอนเที่ยงยังไม่ทันจะได้นั่งโต๊ะเลยเดินมาตักอาหารจานแรกก็เจอเขาเลยชื่อเล่นปอชื่อจริงอเขาหันมาขอโทษพี่นะว่า sorry พี่ก็มองหน้าเขาในใจคิดนะว่าคนไทยโอเคพูดภาษาอังกฤษในใจก็คิดอีกเป็นดาราหรือเปล่านะอยู่ๆเขาก็ทำหน้าไม่พอใจและหันไปเราก็หันออกมาเหมือนกันเขาก็ด่าพี่ว่า no manner ไม่มีมารยาทพี่ก็อึ้งไปเราก็คิดในใจว่ารุ่นลูกเราเราแก่แล้วจะปล่อยให้เขาด่าฟรีๆก็คงไม่ได้พี่ก็เลยพูดภาษาอังกฤษกลับไปว่าทำไมคุณถึงพูดว่าคนอื่นไม่มีมารยาทคุณคิดว่าคนอื่นไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรหรอเขาก็เลยพูดภาษาไทยกลับมาว่าไม่มีมารยาทพี่ก็ด่าเขากลับเป็นภาษาไทยเหมือนกันว่าคุณนั่นแหละไม่มีมารยาทเขาบอกว่าฉันขอโทษคุณแล้วในใจพี่คิดนะว่าใช่คุณขอโทษฉันแล้วแต่คุณทำเสื้อผ้าฉันเลอะฉันมาถึงยังไม่ทันได้กินเลยเสื้อผ้าฉันสีขาวเลอะเสียแล้วจริงๆเขาน่าจะพูดอีกครั้งว่าพี่เป็นอะไรไหมคะหนูขอโทษจริงๆนะคะถ้าเป็นอย่างนี้พี่จะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะใช่น้องปอไหมคะพี่ขอถ่ายรูปด้วยเลยแต่จริงๆพี่ไม่ได้เป็นคนบ้าดาราแต่พอเป็นแบบนี้พี่ไม่อยากจะด่าว่ามาถึงก็เล่นกันแล้วพออาหารตกใส่คนอื่นขอโทษคำเดียวบางทีมันยังไม่พอใช่ที่เขาขอโทษเราแล้วสำหรับพี่พี่ว่ามันจบเพราะเขาขอโทษเราแล้วเราก็ไม่ตอบแล้วพี่ไม่ตอบทำไมต้องด่าพี่ด้วยถ้าคุณเงียบก็ต่างคนต่างจบไม่เลยเขากลับมาด่าพี่2รอบพี่เลยไม่ยอมไง ล่าสุด 12 กันยายน 2565 ค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวของสาวแป้งได้ออกมาเปิดใจและยอมรับกับสื่อดังว่า ดาราที่ถูกกล่าวถึงในคลิปคือแป้งจริง โดยแป้งทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว พร้อมเผยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้ขอโทษไปแล้วถึง 2 ครั้ง โดยที่ไม่คิดว่าจะไประบายใน TikTok แต่ตอนนี้แป้งกำลังยุ่งเรื่องคดีที่โดนโกงเงิน 3 ล้านบาทอยู่ อีก 1-2 วันคงจะออกมาชี้แจงค่ะ ส่วนเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรทางjarm.com จะออกมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ